กินกับพีทมื้อนี้นะครับมาอยู่กันที่โมโมพาราไดซ์โกครับชั้น 4 The Emporium ต้นตำรับชาบูสุกิยากิจากประเทศญี่ปุ่น ที่นี่เป็นสาขาโกที่แรกและที่เดียวที่เสิร์ฟ X Wagyu F1 X Wagyu F1 นะครับคือลูกผสมของวัวคุโรเกะเนี่ยที่เป็นวัวขนดำเนาะกับวัวนม ซึ่งก็จะได้เป็นเนื้อ F1 ที่เราจะกินกันในวันนี้นะฮะที่นี่กินได้ 100 นาทีในราคา 1,390 บวกบวกแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะกินเป็น standard ที่ไม่มีตัว F1 เนี่ยก็จะเป็น 729 บวกบวกและนอกจากเนื้อวัวพิเศษที่เราจะได้กินเป็น F1 แล้วเนี่ยนะครับที่นี่เขาก็จะมีเนื้อหมูชีวา เนื้อไก่เบนจา มีเส้นอูด้งแล้วก็เส้นราเมงที่เป็นเส้นสด homemade ด้วย วันนี้เรามาลุยไปพร้อมกันเลยดีกว่าเพราะตอนนี้เปิดเตาแล้วควันพุ่งแบบนี้ฮะกลิ่นมันเตะจมูกมาก น่ากินสุดๆ เราจะมาเริ่มกันที่ถาดนี้ก่อนเลยนะ นี่คือ F1 ที่เป็นส่วนของโซโตะโมโมะก็คือขาหลังครับ สังเกตมันจะมีลายผ้าตรงกลางแบบนี้ โอ้สีเนื้อคือแบบสวยมากทุกคนอ้าวจุ่มเลยนะ ประเดิมก่อนเลยครับผม นี่ยั่วๆเนื้ออย่างดีกลิ่นเนื้อจะชัดหอมยิ่งเคี้ยวยิ่งหอมเนี่ยนี่มาต่อกันที่อีกส่วนหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นอูเดะเป็น F1 เหมือนกันแต่จะเป็นขาหน้า เนื้อเนี่ยก็จะมีความแดงกว่า ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นซุปเห็ดที่เขาใช้เห็ดหลายชนิดมาต้มรวมกัน แล้วก็จะมีวิธีกินกับ oil sauce ด้วยนี้แป๊บเดียวได้แล้วนะฮะ สังเกตว่ามันจะมีความบางกว่าอันที่เป็นตัวขาหลังหรือว่าที่เป็นโซโตโมโมะเมื่อกี้ ไข่ตรงนี้จะเป็นไข่ cage free จากยูฟาร์มสามารถกินดิบได้ เขาบอกว่าถ้าเกิดคีบด้วยตะเกียบสามารถคีบแบบไข่แดงย้อยขึ้นมาโดยไม่แตกได้ด้วยเลยนะ เอาล่ะ อูเดะหรือว่าขาหน้าครับ เอาแล้วนะ กิน อร่อยไม่แพ้กัน ตัวนี้จะเป็นเนื้อ USDA แผ่นจะแบบใหญ่ๆเลยนะ โอ้โห นี่ เมื่อกี้พอกินไปแล้วขาหน้ากับขาหลังตัวอูเดะเนี่ย ผมว่ามันจะมีความบางกว่า แล้วก็มีมันมากกว่านิดนึง ตัวขาหลังที่เป็นโซโตโมโมะเนี่ยจะได้ความเคี้ยวเนื้อมากกว่า แต่ว่ามันทั้งสองตัวแทรกกำลังแบบดีเลยกินแล้วไม่เลี่ยนนะฮะเขาจะมีวิธีกินแบบนี้ด้วยนะครับ ที่เขาแนะนำก็คือตัวซุปที่เป็นเห็ดเนี่ยมันจะเป็นซุปเห็ดคิโนโกะเอาน้ำซุปเนี่ยนะ ใส่กับ oil sauce ของเขาครับ นี่ครับจะเป็น oil sauce เนาะมีความหอมแบบเหมือนหอมน้ำมันงามากเลย แล้วก็ข้างในเนี้ยกลิ่นแบบหอมมากราดลงไปตรงนี้ การใส่ oil sauce เนี้ยเป็นตัวเพิ่มให้ซุปเห็ดเนี่ยมีความหอมเข้มข้นขึ้นนะครับ เสริมรสให้เนื้อเนี่ยยิ่งกินอร่อยขึ้นอีก ชิมเนื้อไปแล้วต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นสายเนื้อหรือคนกินเนื้อเนี่ยต้องมาลองให้ได้สักครั้งเพราะว่าเป็น X Wagyu F1 ที่ถือว่าราคาดีมากๆนะ100 นาทีเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ย 1,390 บวกบวกเท่านั้นเองแล้วเนื้อ F1 เนี่ยต้องบอกเลยว่าพอกินไปแล้วเนี่ยแตกต่างกันกับ chuck roll ที่เป็น USDA พวกนี้ชัดเจนนะเนื้อจะมีความนุ่มมากแล้วก็อร่อยมันที่แทรกอยู่เนี่ยเคี้ยวกำลังสนุกเลยกลิ่นเนื้อชัดแล้วก็ไม่เลี่ยนเกินไประหว่างที่จะไปกินอย่างอื่นต่อเนี่ยขอคั่นด้วยโปรโมชั่นดีๆจากบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพก่อนนะครับนี่เลยครับเขาเป็นสุขฟิน3ต่อที่โมโมพาราไดซ์โกเริ่มตั้งแต่ 20 ธันวาคมปี 66 เนี่ยยาวไปถึง 31 มีนาคมปี 67 เลยฟินที่ 1 ก็คือรับส่วนลด 5% เมื่อทาน 2,500 บาทขึ้นไปและฟินที่ 2 คือรับเครดิตเงินคืน 15% เมื่อแลกใช้คะแนนสะสมเท่ายอดใช้จ่ายครับแต่ยังไม่หมดฟินที่ 3 นี้ผมว่าสุดยอดมากก็คือลุ้นรางวัล iPhone 15 Pro Max เนี่ย256 กิกนะความจุเนี่ยนะมูลค่า 48,900 บาทจำนวน 20 รางวัลครับโหอันนี้คือป๋ามากนะแจกแบบจัดหนักจัดเต็มเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาสุขฟิน 3 ต่อที่ โมโมพาราไดซ์ โก นะครับใครที่พกบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพเนี่ยมาใช้กันได้เลยครับ เรามาที่ item อื่นๆกันต่อนะครับอันนี้จะเป็นไก่เบญจาบดแบบนี้ตักไปเลยครับก้อนโตๆใส่ไปก่อนอันนี้จะเป็นหมูชีวานอกจากหมูชีวาเขามีหมูคุโรบุตะด้วยนะครับทุกคนใครชอบกินแบบมันๆฟินๆ3ชั้นจัดไปไม่อั้น มากินโมโมพาราไดซ์ที่ไรเนี่ยผมไม่พลาดเลยก็คือตัวเนื้อเป็ดอนามัย แล้วนอกจากนี้เขาก็จะมีเป็นเส้นสดที่บอกอันนี้เป็นอูด้งนะครับ โอ้ใส่ลงไปเลย ส่วนนี้เป็นเส้นราเมงสดเหมือนกันเป็นราเมงเส้นใหญ่เคี้ยวสนุกแน่นอนบอกเลยอ่ะ นี่คือของโปรดเลยเนื้อเป็ดเนื้อเป็ดอันนี้เอามากินกับข้าวใส่ oil sauce เข้าไปนิดนึงนะ มากันที่เส้นสดบ้างฮะแค่คีบก็รู้เลยว่ามีความหนึบอยู่ เส้นอวบหนึบเคี้ยวสนุกต้มให้สุกพอประมาณแล้วกินเลยเนี่ยอร่อยครับ ฟินฟิน และนี่ก็คือเล่มเมนูนะครับว่าสั่งอะไรได้บ้างก็จะอยู่ตรงนี้มี X วากิวโซโตโมโมอูเดะมี USDA Prime Chuck Roll USDA Short Plate หมูชีวาไก่เบนจาที่เป็นแบบซือมิเระนะมีเป็ดอนามัยเส้นสดต่างๆที่บอกไปนะครับไข่ไก่ยูฟาร์มซึ่งซุปเนี่ยเขาจะมีชาบูชาบูสุกี้ยากิมีคารามิโซะแล้วก็มีคิโนโกะซุปก็คือซุปเห็ดที่เมื่อกี้เรากินกันไปส่วนขนมของหวานเนี่ยเขาสามารถสั่งเป็น soft serve ได้มี4รสชาตินะจะเป็นซอสมันม่วงซอสชาเขียวซอสมะม่วงซอสสตรอเบอรี่ก็จะแตกต่างจากโมโมพาราไดซ์ปกติที่เรากินเป็นไอติมในไหเนาะส่วนตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปจัดการที่เหลือต่อก่อนเพราะว่าอร่อยมากใครที่ดูแล้วชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันไว้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะพาไปกินที่ไหนต่อหรือจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆที่ไหนเนี่ยก็ติดตามกันได้เลยคลิปนี้ขอตัวไปกินก่อนนะครับบ๊ายบาย